สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กับหมักโมพี่น้องเอ้ย แดงน้องนัดเพิ่นน้องน็อตเพิ่นปาดว่าแดงแดงโอนว่ะ มาพี่น้องนั่งกินนำกันโอนก็สิตั้งกล้องไว้เนาะ น้องบอลเอาหมักโมไปให้ป้าพี่น้องมาเดี๋ยวเพิ่นเข้ามากินนำหลังเนาะพี่น้องเนาะ
พอให้มันนั่นเลย
สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อลมลม
โอ้
สบายดี
พี่น้อง
ยลมมันนี่น่ะ
สบายดีโต้สบายดีสบายดี หาเก็บกินหมักโม่มันเก่าไม่ได้นะลูกเพื่อน สบายดี มาเจอกับ อีคิวอะอย่างอีคิวซัง หัวโลน
กินได้ไหมหมอ
เอาตอนยังน้อยกับมันสิได้
หมักโม่หมักโม่ ปลาเราในปลาในมันมันอยู่นั่นหรอมันอยู่พยานไป เฮ้ยแม่ปลาไทยแปลอะไรเย็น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 บอก เย็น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 
อ๋อ
อ๋อแดงเลยเนาะ
จำมาซื้อจำซื้อว่านี่เนาะ
สี่คนเดียวกัน เออดิแม่ปลาไทย
โตโต
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยไอ้ไอ้เพิ่นก่อนนะใจห่อนนี่ เอาตัวตัวตัวไม่ได้ให้ไหม มาก่อนนะนะนะ
เอา
อันไหนออกอันไหนนั่นเด้นั่นเด้
เออ
รอ
มาอยู่กันเลย
อ่าเข้ามา
สบายดีพี่น้องหมดทุกคนทุกคนคนเลย ตั้งที่ใกล้ๆลงมือรถได้ตามข้าวปุ้นน่ะน็อตเลย
มาเลย
อยากกินหมักโม่ก่อนอยากกิน
โอ้แดงค่ะ
มาก็บวช
อ๋อเปิดมา
มาซื้อแต่เถื่อก็ซื้อแต่ไม่ค่าตัว เออโอนไปซื้อมันอยู่แต่ว่าแม่ค้าบอก
เออตัวได้เนี่ยแม่ไปซื้อน้ำแม่ซีผมแม่อ้ายกระโตด แม่ย่าต้นแก้ว
ซื้อไปโอ้แดงคักแดงคักมาเลยเพิ่นว่า
ลงโฆษณา
เอาเสือกันบ่ได้เป็น
อย่าได้โอน
ย่าโอน อึ๊บเอา
จะนั่งรถใช่ไหม
มานั่งกินน้ำไอ้น็อตกินมานั่งลูก
มาลุยมือลุยลุย
ตำข้าวปุ้น นี่อยากกินหมักโม่ก็กินเด้อเลิก นี่มา นี่
อันนี้น็อตกับย้ำขมาแม่น็อต
น็อตยับเข้ามา
เดี๋ยวกินหมกโม่ก่อน
กินโมมากินตับมากินตำเนี่ยมันเข้ากันนะ
เออตัวมาพี่ละ สบายดีหรือบ่สบายดีพี่น้องมาสุขุทุกคน
สบายดีแล้ว
บอก
สบายดีป่ะลุง
สมอง
บอกยาสมอง
กับเรื่องแล้ว สมองดี
เจ็บอะไรนี่ฮะ
น้องพีนี่กินหมักกินแต่มังโม่น้องพีนี่ <laughs> ตัวกว่าเนอะ <laughs> ตัวกว่าเนอะ กินหลายเลยลูกเลยเฮ้ย กินกินหมูโม่ใช่ครับกับตับกับปุ่นมันเหลือเขาว่าตับอับหลับ
เด็ดกินอันนี้
แบบนั้นโมเลย
แล้วระวานค่ะ
ผักอะไรแม่สีเอ้ย สมควรมาบอกเนาะ
ตัวพี่กินหมูโม่
อ๋อ โน่นเนาะ ตำกระปุ่นเด้อพระมาเด้อตำกระปุ่น เอามาใกล้ๆก่อน
เอาเลย อันนะ
ได้อยู่โทรศัพท์ข่อยละ
พอแล้ว ระวัง
จักนั่นได้พี่น้องเอ้ย อืม
เดี๋ยวออกไปเอาก่อน
มันคือว่า ลมพัดนะมันคือสิล่มสิอิหยังนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เอา
ก็จึงว่าแซกๆมาทางนี้แน่มันเครื่อง ตากเนาะเห็นมันกองเปื้ออยู่ลมพัด ลมพัดพี่น้องเอ้ยว่าซั่นว่าซี่
ได้มันลูก อืม พอคำบางใหญ่บางใหญ่นะเห็น เมื่อพอเป็นวมีในปะ แค่นั้นออกก่อน แค่นั้นออกเลยจะกินลูก เอากินมันนี่กินตามสบายเลย กี่ปลายกินมันทุกอย่างเลย
เราบอล ไปตั้งคุณกินอันนี้มาลูก มันเผ็ดก็กินอันนี้
พอเลยครับ
มันเช้าเผ็ดก็กินอันนั้น
ร้านน้ำหมาเดียวเนาะ
วานเอาไว้มามาทุกวาน คน
เศร้าแก้วว่าเจ้าสิมาหลิน
อืม
ตาประจำได้หรือเป็น
นะ
เออไปบัง น้ำจะแย่บอกกันดี
ไปปะ
เจ้าบกเหรอ
ไปปะ
ปลาขวดเมื่อไหร่ปลาเนี่ย
ทางเขาอยู่บ่เขาหน้ากายไปกายมา
นั่นมันมันบกแล้วเหมือนปลาลายมืออะ กุ้งไม่ปลาเลยพวก
หมอนได้แบบ
เอาปลาน้อย
จับเลย
จบได้อยากไปซื้อดินแบบว่าแบบตรงไห้ตรงหน้า
อืม
อาจ้าวัดได้นี่วะ ที่หมังโม แพ้พี่น้องเลยเอาผมใหม่อีก ผมกี่ไล่นุ่มมันยังมันยิง
ผมมันมาหย่องมาแย่งพี่น้องเลย
<laughs> แย่หูแย่ตัดใจจะเราก็หอดย่ำหอดเลย สบายแบบนี้ แบบนั้นเนี่ยเอาน้ำหดรด ก็ต้องย่อย่อ
ลืมซื้อนะมื้อแรกเนี่ย
เดี๋ยวจะผมเชื่อเลย
ซื้อครีมอาบน้ำให้ลูกอะไรมันมันสระได้เลย
อืม
ซื้อนมซื้อแผ่นเพิร์ดให้มันน่ะ
บ่ย้าน บ่ย้านดอกเอาได้ออกก่อน
ซื้อครีมอาบน้ำเลย
พอละ นายนายนายลูก
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้ว
ก็
มาตก เออนายมันมีนายอยู่ลูกเอ้ยอย่า
เป็นเด้อตำข้าวปุ้น
แซ่บ เอามีมีของหวานไปนำดิ
แซ่บ
ใส่ของ
ยังอยู่มากหนึ่งกินเมื่อตะปาด
หวานแรกพอแล้ว
เอากินบ่อิ่มแล้วปาดอีกเหรอ
อิ่มบ่อิ่มกิน
เป็ดแล้วเนาะ
เผ็ดหมดอ่ะ กำลังกินอีก เออแบบพะโล้ กินไม่รู้จักอิ่มเพราะว่า
โอ้ยปะโล
เอาเปียกเดียวเนาะไอ้เนาะ มัดมือ ปาโต ปอดพอได้ปอดพอได้
แซ่บอหลี
ปอดพอได้
ค่ะ
ปอดพอได้ใช่ป่ะ นะ
หนาโคตรจริงจัง
เป็นหยังเจ้ายานานาลูกกินนั่นมันคายเองมันเลย
ขอญาติยังคนยังญาติอยู่เดี๋ยวว่านะเอ้าเอ้าเอ้าห้องขับบ้านครับเมื่อ
เออเจ้าท่วงแล้วมัน นั่นแหละมันจะคาคอมันน่ะ
เจ้าย้อนนั่นน่ะเจ้าจังอันน่ะออกจังตื่นน่ะ ห้องเด้พี่น้องเอ้ย
ทำให้ลูกกินอันกับ เปลือกอะไรแก่นมักกะลีพี่น้อง
ก่อนบ่แม่นเจ้าว่ากัดโลดมันเป็นหยัง
อืม
มันอ่อนๆ มันพ่อพลาดลงมานี่แหละบ่ให้กินแก่นสิดีกัดโลดเพราะว่าโอ้ยอย่าให้นะลูกสุดท้าย
มันใหญ่นะมันมีแขวเต็มปากมันแหละมันหู้อันใดมันควรคือมันคายมันเมื่อกี้มันคาย
ก็เซฟเซฟเนี่ยก็ดีเพราะว่าบางทีเห็นบ่เด็กน้อยสิใหญ่จำได้ก็ยากมันยังไหลลงเองนะ มันยังยังยับอื้นบัดนี้ก็ ถึงกลางแล้วจะอื้นลงไป
เนี่ย มันตกออกจริงแล้วมัน เอา คล้ายๆ กัดกินน้ำมันซื่อๆนะ
บ่กัดขาวๆนี่นะนี่บ่ยาก
เออมันกัดขาวๆมันกัดกาบคือเสียมันก็คายถิ่มก็เบิ่งมาแล้ว ป้ามันสิคืนมันมันบ่คืนมันสิคืนบ่เบิ่งอันมือมันก็คายถิ่ม
ถิ่มลงพอละพอละแซ่บเนาะ <laughs> ลบลบจีนลบจีนกินบังโม <laughs> เจ้าบ่กินบ่กัดทางนี้ลูกกัดทางนี้ บ่กินในมันยาก
โอ้ยแซ่บ
ป้าแซ่บดิ
โอ้ยโอ้ยลม ลมแท้ลมว่า
ชิม
โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนลาแน่ลูก
บาย
บายโตบาย
อืม